สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะกินสตรอเบอรี่กับอืมสตรอเบอรี่แล้วหนูก็มีเออกลูตาน้ำแม่หนูกินได้ไหม
กินได้ค่ะ กินเลยค่ะ
มันเป็นซอสเอข้างในอันนี้
อืม ไม่บีบมะนาวใส่เหรอคะ บีบมะนาวใส่สิ
ค่ะ
กี่โมงแล้วตอนนี้มันค่ำแล้วเนาะ มันไม่ค่ำหรอกแต่ว่าอากาศมันเวลามันเปลี่ยนใช่ไหม
No, no.
บีบมะนาวใส่เร็วชิมดิ
But mm. Mm. อร่อย
จับถ้วยเลยก็ได้ลูกจับถ้วยอย่างนี้ก็ได้อืมจับไปเลยเป็นไงชิม อืม
Little bit chili in. But it's so yummy.
อืม
Mm. I love this. But um, wait.
อย่าแซวผมหน้าม้าหนูเหมือนพี่ลิซ่า อืมโอเค อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ยังตอนนี้ยังชอบพี่ลิซ่าอยู่ไหมคะ แล้วร้องเพลงพี่ลิซ่าได้ไหม
Mm.
อืมแล้วเต้นเพลงพี่ลิซ่าเพลงเดิมได้ปะเขาร้องว่ายังไงเพลงที่หนูนาชอบอะ Let อะไรนะ Let Kill This Love เหรอ เอ
Mm.
อ
But they post a new song.
อ่า แล้วหนูชอบเพลงอะไรตอนนี้
The new one.
อ๋อ The New One
But it's not it's not so good.
อ๋อ
The song. Mm.
It's good.
But no, not this one. But the song is not like
Okay. Yeah, just you mean like you don't
I don't like it so much. The song.
อ๋อ อืม
But let's kill this love.
<laughs> ก็ชอบยังยังฝังใจเพลงพี่ลิซ่าเพลง Let Kill This Love อยู่ใช่ไหมคะเออเพลงพี่ลิซ่าก็เพราะทุกเพลงนั่นแหละ แต่ว่าเป็นช่วงวัยของหนูแค่นั้นแหละถ้าหนูกลับไปเต้นเพลงพี่ลิซ่าเพลงเก่าก็ได้ เต้นให้ป้าปานานาดูได้บ่หืม
I love this.
อืม อร่อยเลยสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ อืม
Mm.
พูดหน่อยไม่ได้กินเนาะ
Mm.
โอ้ย
But I don't know what the sauce.
อืม
Mm. It's
มันจะกิ้มลูกตานี่เนี่ย
yeah.
เออเนี่ย มันแหลมๆแบบเนี้ย
Mm. Yes. You guys should try this. A ten after ten.
เอาแม่เดี๋ยวให้
Mm. Thank you. Oh. Mm. It didn't come. I really like this. It's dark outside.
อิดดากเอาใส่ โอ้ย น้องหนูนา น้องหนูนานะชอบ ชอบอะไรชอบความสวยความงาม แต่เป็นคนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจหวีผมหรือเปล่า
Mm.
<laughs> ใช่ป่ะ
Maybe.
เอ้ย แล้วเธอก็ต้องไปตัดผมนะเนี่ย เธอรู้ป่ะเนี่ยเนี่ย เธอต้องไปตัดผมเนี่ย ไปตัดข้างล่างอ่ะ เธอจะไปตัดผมไหมอ่ะบอกป้าป้านานาซิว่าเธอจะไปตัดผมไหมไปค่ะ
Mm.
อืม มัน booking booking ตัดผมวันนี้ยังไม่ว่างค่ะ
Mm-mm.
อืม ร้านทำผมก็ต้องจองเด้ค่ะ บ่แม่นว่าจู่ๆเดินลงไปตัดผมได้แม่นบ่ ต้องจองก่อน อุ้ย เอาเงยหน้าแน่เนาะ
Mm.
อืม
Mm.
กินจนหมดเออ เอาลีโอไปไหนคะ
He's at my friend's house because they're going to get a dog, but they want to like see how it is to have a dog because we um yeah. I eat up.
อะไรนะพูดเรื่องหมาให้ป้าป้านานาฟังกันหมาหนูไปไหนลีโอ Where is
But I said it, Mama.
เออ and then why we leave Leo with with uh Yona family?
Because they're going to get the dog and then we're just testing, checking if they're, because they just want to see how it is like having a dog.
อืมให้ดูคิดถึงไหมคิดถึงลีโอไหมคิดถึงลีโอไหมคะ
Mm-hmm.
อืมวันไหนจะไปรับลีโอ น้องหนูนาอยากน้องหนูนาคิดน้องนาเว้าอีสานเนี่ยเออ
Tomorrow. Actually, today we give him, but we gave him yesterday because, yeah, I don't know why we just did it.
ก็ tomorrow we go away.
Yeah. Okay. Mm. Mm. It's so yummy. Um, I don't know what to say.
ต้องขอบคุณมาม่าสิว่าแม่ทำมาให้ กิน
Yeah, thank you, Mama, for the something.
อืมแล้วหนูดื่ม
Should I say bye?
กินเสร็จก็จะ bye bye เลยเหรอคะโอเคเอาพูดขอบคุณนะคะ ขอบคุณป้าป้านานาแล้วฝากป้าป้านานาดูหนูจนโตด้วยนะคะอ่ะพูดเร็ว
Mm.
อ่ะพูดยกมือสวัสดี ฝากป้าป้านานาดูหนูจนโตด้วยนะคะ
Mm-hmm.
ไม่ใช่แม่บอกให้พูดบอกป้าป้านานาว่าฝากดูหนูจนโตด้วยนะคะ ก่อน
Fuck, fuck du,
ฝากดูน้องหนูนาจน น้องหนู
fuck du, nuna,
จนหนูนาโต
donato,
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
อ่ายกมือสวัสดีทีนี้
สวัสดีค่ะ bye bye. Thank you so much for watching my video. Have a great day and don't forget to subscribe and um, and give me a like. And thank you, thank you if you did that. And be careful and stay safe. Bye bye. สวัสดีค่ะ
อืม อืมอ่ะมะเขือเทศให้หนึ่งลูก
<laughs>